ไข่ไก่หน้าแผงจ่อขึ้นราคา แม่ค้าเบเกอรี่รายย่อยโอดครวญราคาไข่ขยับ วอนรัฐช่วยประคอง ที่ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ร้านจำหน่ายไข่ไก่รายใหญ่อีกหนึ่งแห่งของตัวเมืองสตูล ยังคงสั่งไข่ไก่จากฟาร์ม ห้าร้อย แผง ลงวางจำหน่ายตามปกติ หลังทางฟาร์มมีการปรับราคาขึ้นแผงละ สาม บาท คงที่มาเดือนกว่าแล้ว แม้มีข่าวการประกาศจะปรับขึ้นของแผงไข่ไก่หลายแห่ง แต่ที่นี่ยังคงจำหน่ายในราคาเดิม เนื่องจากทางฟาร์มยังไม่ส่งสัญญาณปรับราคา จนกว่าไข่ไก่ล็อตใหม่จะลงวางแผงจำหน่าย ทำให้ไข่ไก่ที่ร้านแห่งนี้มีลูกค้ามาซื้อไม่ขาดสาย โดยราคาไข่ไก่หน้าแผงขายอยู่ที่เบอร์ศูนย์ราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทต่อแผง เบอร์หนึ่งราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท เบอร์สองราคา หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท เบอร์สามราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เบอร์สี่ราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาท และเบอร์ห้าราคา หนึ่งร้อยสิบสอง บาท แม่ค้าเบเกอรี่รายย่อยในจังหวัดสตูลยอมรับว่า หากมีการปรับราคาไข่ไก่ขึ้นจริงอีกแผงละ สิบ บาท ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้ร้านค้ารายย่อยอยู่อย่างลำบาก โดยเฉพาะร้านเบเกอรี่ ซึ่งใช้ส่วนผสมจากไข่เป็นหลัก พร้อมทั้งน้ำตาล ซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีออเดอร์เข้ามาจึงซื้อไข่ไก่จำนวน สาม แผง เพื่อที่จะไปทำขนมถ้วยฟูส่งให้ลูกค้า แต่หากหลังจากนี้ราคาไข่ไก่ขยับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร
ถ้าเกิดขึ้นมาแผงละสิบบาทเนี่ยเราคิดว่าเรารับราคาไหวไหม
ก็ต้องรับแต่ทำไมแล้วคนทำไม่ได้ก็ปรับค่อยปรับของปรับราคากันใหม่ก็คุยกัน
ดูแล้วมันมันขึ้นเยอะเกินไปไหมหรือว่ามันก็สมน้ำสมเนื้อ
เยอะอยู่นะ <laughs> คุณสูงเยอะนะ
อืม
ปกติสองบาทสามบาทเออก็สิบบาทกันเลย
อืม มองมองอยากให้รัฐบาลช่วยอะไรบ้างคะ
ก็จะลดราคาหน่อย
อ่าไม่ไม่ปรับขึ้นครับก็อิงตามราคาของฟาร์มที่รับมาครับ เพราะว่าแต่ละสัปดาห์เขาก็จะแจ้งราคามาต่อรอบอะครับก็จะอิงจากของเขา
รอบรอบถัดถัดไปนี่ต้องมันมันกี่วันคะ
อ่าพฤหัสหน้าครับ
พฤหัสหน้าอ๋อเราสั่งทีเท่าไหร่ได้นะ
ประมาณห้าหกร้อยแผงครับต่อสัปดาห์
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อนี่เป็นลูกค้าลูกค้าจรหรือว่าเป็นลูกค้าแม่ค้าทั่วไป
เอ่อจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าครับ
ซื้อคนละกี่แผงได้
ถ้าเฉลี่ยก็ประมาณคนละแผงถ้าเฉลี่ย
อืมค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นราคานี้อยู่น่าจะเดือนหนึ่งนะครับไม่ไม่มีการขยับ
ถ้าปรับจริงๆนี่ก็
ก็ส่วนใหญ่ถ้ามีการขึ้นหรือลงก็จะอยู่เฉลี่ยแผงละสามบาท ถ้าขึ้นลงจะอยู่ที่ประมาณสามบาท บวกลบสามบาท
แล้วถ้าเกิดสิบบาทเนี่ยมองว่าเป็นยังไงบ้าง
สิบบาทนี้ยังไม่มีนะครับ
ก็ยังไม่ได้แจ้ง
ด้านร้านกระสาวร้านข้าวแกงอาหารตามสั่ง ริมถนนยนตการกำธร อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ขณะนี้ยังคงขายเมนูข้าวแกงไข่ดาวราดข้าว หรือเมนูไข่พะโล้ในราคาเดิมถุงละ สามสิบ บาท ไข่สามฟอง ขณะที่เมนูไข่ทอดฟองละ สิบ บาท หากมีการปรับราคาขึ้น อาจทำให้ลูกค้าไม่เลือกที่จะทาน และลูกค้าหายไปได้ เช่นเดียวกันกับเมนูโรตีที่มีไข่เป็นส่วนผสม ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน หากมีการปรับราคา การส่งสัญญาณไข่ไก่ปรับราคาขึ้นแผงละ สิบ บาท ของฟาร์มไข่ไก่ทั่วประเทศในครั้งนี้ สร้างความตกใจให้กับผู้บริโภคและร้านค้ารายย่อยเป็นอย่างมาก เพราะไข่ไก่เป็นเมนูพื้นฐานการดำรงชีวิต และนั่นหมายถึงรายจ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้น ขณะที่ค่าครองชีพอย่างอื่นก็มีราคาสูงขึ้นไม่แพ้กัน ส่องใต้นิวส์รายงาน